สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับสาวเอิญนะครับ สาวเอิญวิ่งรถสังกัดทีมทีมงานไหนครับเนี่ย
อ่า กับทีมงานขุนพันธ์ค่ะ
ขุนพันธ์ เป็นยังไงฮะ ทีมนี้
ฮะ
ทีมนี้เป็นไงมั่ง
ก็ดี
<laughs> เออดียังไงฮะ สนุกไหมครับรถเนี่ย
ก็สนุก
อ๋อ เท่าแก่เป็นไงเท่าแก่ใจดีป่ะ
ใจดี
<laughs>
มีน้ำมันให้เติมทุกวัน
เออสนับเด้อ เนี่ยครับเท่าแก่ตักเองครับผมเท่าแก่อยู่บนรถ นั่งยิ้มเลยฮะ เจอสาวมาขับรถเนี่ย <laughs> เออ นี่ครับเท่าแก่ครับผมแหม สบายจริงเลย อ่ะใกล้เต็มแล้ว ขึ้นรถไปเลย เดี๋ยวเราไปนั่งรถชิวๆกันต่อนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นรถแล้ว เออไหนเหยียบ เหยียบคันเร่งให้ฟังหน่อย <laughs> ทำท่อมาใหม่ <laughs> เออนั่งรถชิวๆกับน้องเอิญดีกว่าครับผมวันนี้ <laughs> โอ้ทาง โอ้โหแวะมาบายเลย ถนนลื่น รอดไหมนี่ ดูไมโครด้วยนะดูมือด้วย ครับตอนนี้ก็ อยู่กับทีมงานขุนพันธ์นะครับ เนี่ยแมคโครอยู่ฝั่งนู้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับอยู่กับน้องเอิญอีกเช่นเคย อันนี้เราจะไปเทที่เทที่ไหนครับ
มันควาว
อ่ะ
มันควาว
เต็มยัง
เต็มละ
เต็มแล้ว เนี่ยครับเส้นทาง <laughs> ฝนตกนะครับก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ฮะ อ้าว ไปเทที่ไหน
เอ่อจะอยู่บ้านเข้า
บ้านเข้าตำบล
ตำบลโคกขมิ้น
จังหวัด
บุรีรัมย์
อำเภอ
เออ
<laughs>
ปะ โอ้ยดินขี้โคลน
โอ้ยจะชนกันชนนี่ นี่ครับ รถไม่แรง แต่อย่าแซงฉันนะ โอ้โยกเยกโยกเยก เออ จะหนับ
โอ้คอจะหัก
โอ้ วันนี้รถวิ่งกี่ทีมงานพอจะทราบไหม
ประมาณสาม
สามทีม ใช่ไหมน่ะดูรถรถเยอะแยะเลย
ไม่เขาวิ่ง
อ๋อวิ่งไปข้างนอกใช่ไหม
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ เออ
โอ้
โอ้ เออโอ้รถจะนับ เนี่ยครับอ๋ออันนี้ถอยมาทำไมเนี่ยถอยเอาดินลงมา <laughs> ดินค้างนะครับ เออเยอะเลยไม่ลงครับผมต้องสอยนะหรือไม่ก็ให้แมคโคร
ติดไปครึ่งครึ่งนึง
อืม นี่ครับ ข้างนอกก็จะเป็นสายสิบล้อครับผมเนี่ยฮะแมคโครแคทสามสองศูนย์ฝั่งนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ นี่สวนกับฟูโซ่นะฮะทิพนารานะ เนี่ยชื่อเพราะเลย สีแดง อ่ะเป็นยังไงคุยหน่อย
มีอะไรเนาะ
เออฝากความคิดถึงเสี่ยวุฒิหน่อย
เยอะ
ดินด่วน อยู่ไหนเลยหาย
หายไปเลย
เออไม่เห็นมาถ่ายสาวเอิญเนี่ย เสี่ยวุฒิไป ทางไหนเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายสิบล้ออีกหนึ่งทีมนะครับสายยางเก้า
ใช่
เนี่ย เส้นทางก็ค่อนข้างจะขี้เรนะครับก็ไปไปไม่ได้เร็วนะฮะวันนี้เพิ่งจะ ได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้
วันนี้แปดเก้าเที่ยวกับเที่ยวเนี้ย
เที่ยวนี้ได้เก้า
เที่ยว อันวันนี้ได้ได้น้อยได้เที่ยวน้อย
อ๋อ เพราะ
ไกลด้วย
ไกลนะครับวิ่งไกล
แล้วก็ทางก็บวกแบบนี้แหละตลอดทาง
นี่ ทางขี้เรมากครับพี่น้อง
โยกเยกโยกเยก
เออ กว่าจะถึงนี่ ไส้ติ่งแตก <laughs> เออ ตลกตรงไหนเนี่ย
<laughs>
เออ เออวันนี้ได้ข่าวว่าขุนพันธ์นี่มีรถรวมเยอะมากเลย
เยอะประมาณสิบสิบกว่าสิบเอ็ดสิบสองมั้ง
สิบ เออ เออเหมือนเหมือนนัดกันมา โอ้ นี่ครับเส้นทางอยู่ในบ่อนะครับบ่อนี่เขาเรียกบ่ออะไร
เอ่อน้องจะแกเอิญ น้องหมาแหงน
<laughs> เออ มันมีที่มายังไงครับชื่อนี่
เออนั่นแหละ
อ่ะใครคนตั้งบ่อรู้ไหม
เขาอาจจะเคยเห็นหมายืนแหงนอยู่หรือเปล่า
เออ เจเอิร์ด
เออนั่นแหละแบบอาจขับรถผ่านแล้วมอง
อ๋ออันนี้รถไข่
แหงนมอง
เซะสมาย
ใช่ใช่ใช่นี่เหรอ
เซะโซโซ่ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแมคโครนะครับ สามสองศูนย์แคทสามสองศูนย์ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นรุ่นเก่านะฮะฝั่งขวาจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยโอ้โหฝั่งนี้สิบล้อล้วนๆเลย สิบล้อกำลังไปเทดินนะฮะ นี่ครับกำลังจะขึ้นบ่อแล้วโอ้ไกลพอสมควร ก็จะถึง นี่สวนกับสายชมพูนะฮะกำนันพีรพล นี่สิบล้อก็มาแม่ ฮิวโก้ความลับในใจ <laughs> ใครทันยุคนี้บ้าง เออ เหนื่อยไหมครับขับรถ เมื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเมื่อยอยู่
เออเมื่อยตรงไหน เย้ให้นวดให้ไหม อยากนวด
<laughs> ดีละ
เออ
ไม่ได้แล้ว
เออ เออ
มีแม่นวดให้แล้ว
อะ
มีแม่นวดให้แล้ว
มีแม่นวดให้เออสนามแต่ นี่ครับขึ้นเนินครับผม เกียร์สองนะฮะ สบายสบาย สำหรับเครื่องคันนี้ก็กี่แรงครับ
เอ่อ ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าไม่มีเทอร์โบนะ
ไม่มี
ไม่มี เพรียวเพรียว
มีเทอร์โบ
ซิงซิงเลย เออ จริงๆถ้าเราออกเลนซ้ายนี่จะสวยมากเลยทางมันจะสวยกว่า ตรงนี้มัน เนี่ยครับทางที่ดีมากเบาๆเนี่ยมันจะชนกันชนเนาะ กันชนหน้า กันชนหน้า โอ้สวนกับคันนี้ครับผม เคซี่บัตไทยแลนด์ แม่อูอินตานนะครับ โอ้ ไปแล้วครับฝุ่นตลบครับพี่น้องโอ้โหรถแฝด
โอ้ฝุ่น เอ้ยรถเฟดได้นี่
<laughs> รถแฝดครับเมื่อกี้
เฟดคนละฝา
กับ คันนี้นะฮะอูอูอินตานเหมือนกันนะฮะทั้งสองคัน ไม่รู้ออกมาพร้อมกันหรือเปล่า
วิ่งตามเยอะนะนี่
โอ้คันนี้เขารักษารถเขาดีมากเลยเออ สวย กันชนหน้านี่ไม่มียุบเลย เจอสายเหลืองน้องเอิญนี่แง่หมดแล้วครับ สนิมขึ้นเลย เออ
ชนอย่างเดียว
อ่ะ ชลบุรีอ่ะ อ่ะสลับแล้ว มันไม่ใส่รองเท้าขับ
อืมไม่ชิน
ไม่ชินชินกับการถอด
<laughs> ใช่
ถอดอะไร
ถนัดถอดจ้ะถอดรองเท้า
เยอะ <laughs> เอ๊ะ ดอกเก่งเนาะ
<laughs>
อืม มันทำท่อมานี่รถแรงขึ้นเลย
แรงแรงแรง
เออ
ยังไม่ติดเลยนะเนี่ยไม่ได้โม้นะ
<laughs> อย่า ลุยจะนับ จะมันดังไปเนาะเกรงใจชาวบ้านเขา
ใช่ใช่ เดี๋ยวต้องไป หาตังค์ทำไมก่อน
ซอบซอบ ซอบซอบลงกันนี่หน่อย อ๋อนี่รถอะไรจ๊ะ
เซลิง
เสียลิง
เพชรพาริง
เสียลิงหรือเสียลุงเสียลิง <laughs> เออต่างเจือให้เขาหน่อย นี่ครับเส้นทางขึ้น ลาดยางแล้วนะครับก็ไปส่งที่บ้านข้อประมาณกี่โลฮะ
<laughs> ประมาณสี่โลมั้ง
สี่กิโลนู่นไหน
น่าจะ
ง่ายจะหนับ
มันไกลอยู่นะไกลพอสมควรเลยแหละ
อืม ปกติถ้าวิ่งใกล้ๆนี่วันหนึ่งยี่สิบกว่าเที่ยวเนาะ
ใช่
อันนี้ได้ประมาณสิบสิบกว่า
สิบ
ดูทางครับผมต้องเบรกตลอดครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยว ใกล้ถึงที่หมาย มาชมกันต่อไอ้ยานี่ครับ มาแล้วครับผมถึงที่หมาย ของการเทครับผมโอ้โห
โอ้โหทำไมมันหลุมอย่างเงี้ย
ทางชันชัน เชียวไหม โอ้โหหลุมเริ่มเลย มีจะชนชนกันชนนั้น ยันหนึ่งก็ได้สองก็
อ่า
ยันหนึ่งยันหนึ่ง ติดนะครับ
เบาๆทางมันเสียวมาก
แกให้ยังไงเอาหัวไป
อะไรวะ
เอาหัวไปเอาหัวเข้า
เอาหัวไปเหรอ มันจะไปได้ปะเนี่ย
ติดหรือเปล่านะ
มันจะติดไหมอะ
ไม่รู้เขาไปแล้วมั้ง เดี๋ยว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 ลงไปก่อน
อ๋อหัวไป
นะครับผมก็ถึงที่หมายนะครับ โอ้แข็งอยู่นะครับ เนี่ยครับซ้ายโบกครับพี่น้อง มีรถไถรอดันครับ ตอนนี้ก็ อยู่กับสาวอื่นนะครับ โอ้ ว้าวว้าว เนี่ยครับ รถเอียงเลยครับพี่น้อง <laughs> เออ สุดยอดครับ เสียวไหม
ฮะ
เสียวไหม <laughs> เนี่ยครับโอ้โหดำแบบเอียงๆเลย แน่นอนไม่ธรรมดาจริง อ่ะ ออกตัวครับรอดไม่รอด เออ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห สบายสบาย เนี่ยฮะ ฝีมือไม่ธรรมดาไม่เบาเลย โอเคครับผมแม่ จบภารกิจรอผมด้วย เออ <laughs> นี่ครับ โอ้ สบายสบาย ทางครีนะฮะ
โอ้ดูทางว่ะ
แต่ก็ สาวอื่นบอกว่าเสียวนิดหน่อย
เดี๋ยวเข้าไปละ ดึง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 
โอ้ไม่คูไม่คันฮะ เป็นไงชอบไหมงานแบบนี้
ได้อยู่
ฮะ เนี่ย เป็นเรื่องปกตินะฮะเรื่องตื่นเต้นให้เราได้
แต่ก็ไม่ได้เสียวเท่าไหร่หรอก
ยะเสียวตอนไหน
<laughs> ไม่ค่อยเสียว
เออ
ถึง
เออน่าจะให้น่าจะให้
<laughs>
ให้รถไถมานี่ทำทางหน่อยแม่ทางกิริมาก
เออเออ ผมอีกที่อีกอีกนิดหน่อยก็ได้
ใส่จะเลย
มีรถไหมจ้า
เออ เดี๋ยวดูรถก่อนซ้ายขวามุ่งหน้าสู่บ่อต่อไปครับผม อ่ะวันนี้ก็ ถือว่าเสร็จภารกิจนะฮะวันนี้นะครับ มา อยู่กับทีมงานขุนพันธ์นะฮะก็โอเค อ่ะให้น้องเอิร์นฝากหน่อยฝากติดตามช่อง YouTube
อ่าฝากกดติดตามช่อง YouTube เจ๊เอิร์นเซิร์ฟอีสานดัมซิ่งด้วยนะคะ
กดติดตามอย่างเดียวนะ
กดไลค์กดแชร์ก็ได้
<laughs> ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องใหม่ในวงการนะครับก็ เราจะทยอยทำคลิปลงให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย